สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยครับ กลับมาพบกันแจ้งแค่แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาว พัฒนารวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ กลับมาพบกันในรอบของวันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับ เหลือเวลาอีก 4 วันเนาะรัฐไทยขนมไทยจะมาแล้วรวมไปถึงออมสินเนาะ อ้าวใครที่เป็น FC ของพอพารวย YouTube ก็ไปเลยจ้า ลงแนวทางไว้ให้ละ ตำขนมไทยเนาะยังไงก็ ฝากไปเป็นแนวทางเด้อนะครับ ตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะ ยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านถ้าตรงกับใจก็ค่อยไปใช้งานนะครับ ก่อนจะพบแนวทางวันศุกร์ที่ 27 เรามาสรุปแนวทางวันพฤหัส26 เนาะแกลงแกลปังทั้ง4หน่อยเมื่อวานครับ เฉพาะกิจครับ3 4 7 ล่าง 2 1 พิเศษครับ5 8 5 ล่าง 97 ปกติครับ788 ล่าง 79 VIP 671 ล่าง 65 เกิดอะไรขึ้นครับ พิเศษล่าง 97 ปกติล่างอะไรครับ79พลิกลงมาหน้าด้านๆ อันนี้ก็พลิกลงมาหน้าดื้อๆเหมือนกันเนาะโอ้โห เอา จากหลังมาสลับหน้าครับลงมาอย่างนั้นเลยโอ้โหแม่เจ้า เมื่อวานนี้ เด่นก็มีมาเนาะมีมาพอให้ได้รูดอยู่ แต่เจาะตรงรอบไม่ผ่านเมื่อวานเนาะมีแต่ชุดเจาะในตารางมาเมื่อวานเอ้า ยังไงก็ ช่วงนี้ก็ตามเจาะในตารางไปด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้แอดมินก็ ไม่ค่อยได้นอนครับยอมรับเลยว่าไม่ค่อยได้นอนทำงานกลางคืนเยอะมากเนาะเพราะว่าต้องรีบทำงานประจำให้ออกไปไวๆนะครับ อ้าว ชุดเจาะก็ยังปังอยู่ครับ21857165เนาะอ้าวตามแต่พอดีหัวมีแค่หลุดนะจ้าไปวันศุกร์กันต่อจ้า อ่ะมาไปกันต่อครับสำหรับแนวทางวันศุกร์ที่27ตุลาคมเนาะ ศุกร์27ตุลาคมนั้นมีทั้งสี่หน่อยและลาวเนาะสำหรับสาวกตามลาวก็ ห้ามเผลอห้ามพลาดเนาะยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางเช่นกันครับนำไปตำลาวกันเนาะโอ้ยกระดาษก็บดีพี่น้อง มาวันนี้สี่นอยจะเป็นยังไงงั้น มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะพี่น้องที่เป็นสาวกฮานอยก็ดีนะครับ ช่วงหลังๆนี้แอด พักผ่อนน้อยต้องกราบขออภัยเลยพักผ่อนน้อยแล้วสมาธิไม่มีเวลา จับหวยจับอะไรจับแนวทางให้มันก็จะไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่ว่าชุดเจาะก็ยัง พึ่งพาได้เสมอเนาะแล้วก็ชุดนอกตารางก็ดีอ้าวมา อันนี้9นะพี่น้องมันเลอะเทอะไปหน่อยแอดจริงๆแอดลง39นั่นแหละแต่ว่า มันเลอะเทอะก็เลยต้องลบก็เลยเขียน9ใหม่จริงๆไม่ใช่เปลี่ยนตัวหรอกนะครับก็เหมือนตัวเดิมนี่แหละนะครับ เฉพาะกิจ39นะครับพิเศษ52ปกติ46 VIP 41พี่น้องเห็นอะไรไหมครับ คือ แอดเห็นอย่างนี้แล้วแอดก็เลยจับมาวางไว้ให้เลยเผื่อไม่มีใครสังเกตเนาะก็เลยจับมาวางให้เนาะ อะไรก็เป็นไปได้นะครับนะในตารางฝากไว้ด้วยครับ เด่นรอบตรงรอบแล้วก็สลับรอบตามสเต็ปของเราเนาะที่เราอยู่กันมาเป็นปีๆแล้วแบบนี้เนาะ นอกตารางครับเด่นวันมีอะไรบ้างครับ74017401ครับ อย่าลืมนะครับ7401เด่นวันนะครับนอกตารางฝากไว้0055สายเบิ้ล วันนี้อาจจะมีลุ้นมีเสี่ยวก็เลี้ยวกันไปเนาะอ้าวฝากไว้ครับชุดเจาะ ก็มีให้เนาะ2ชุดก็ฝากไว้ครับ นอกตารางในตารางครับสีนอยเย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อพี่น้องครับ2ทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาครับ เด่น2เด่น1ครับวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดไปจัดเลยครับสายเบิ้ล66มาแล้วจ้า เจาะให้เน้นให้ไปแล้วสำหรับลาวเนาะชุดฟันมี3ชุดก็ยังไงก็ ฝากแนวทางไว้นะครับนำไปใช้ก็ใช้ดูมินิเนาะ แนวทางทุกแนวทางมีเข้าและหลุดเสมอเนาะเพราะมันเป็นแนวทางไม่ได้การันตี 1,000,000%ว่ามันจะมาเป๊ะๆนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะ พี่น้องสำหรับพี่น้องกลุ่ม ที่ กำลังติดตามรัฐไทยอยู่นะครับไปดูใน YouTube นะครับ พอพารวยลงใน YouTube ไปแล้วเนาะบอกแล้วว่าถ้าอยากดูไวต้องดูใน YouTube นะครับ เพราะว่า ในเพจพอพารวยนั้นจะลงให้ก็ต่อเมื่อวันที่ 28 29 นู่นนะครับ ช่วงนี้ใครไปดูก่อนก็รีบไปดูฮะใน YouTube ก็เปิดให้ดูแล้วเด้อลงไปแล้วครับอ้าว ยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังครับวันนี้วันศุกร์ศุกร์ยิ่งๆเหมือนศุกร์ที่ผ่านมาครับ ขอบคุณที่ติดตามคุณเล็บชมครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอบคุณสวัสดีครับ